ไม่รับการฝึกมาแต่ว่าพยายามทำทุกวัน
คนอื่นมันก็ไม่เห็นจะเคยฝึกมันทำได้กันทุกคนเลย
เส้นไว้มันยึดกันลูกเคนมีหนูไม่ได้ฝึกกันลูกดูนะ
ดุน
แต่พัดมังหน้า
เอาผ้าใบมัน
อ้าวแอนตี้มังหน้าลูกพัดมังหน้า
เท้าแต่ผ้าใบมันเหนียว
ว้าว ครับผม
นั่นแหละผมอยากทำ
ไหวเหรอเคน
ลองดู หาวิธีออก มันเอาขึ้นอีกแล้ว
เออนี่แหละเห็นลูกไหมเจ็บแล้วบอกคุณนะ
ครับ
เจ็บไหล่จับไหล่ไว้ลูกจับไหล่ไว้
จับไหล่ไว้นะ
ลูกคนเธอล้มไงลูกไหวไหม เจ็บไหมลูก โอเคโอเค
ไหนบอกว่าขอหนัก ตะกี้เพิ่งทำไปเอง
สงสารตี้มัน สงสารตี้มัน
ตัวนี้ผมขอหนักๆเลย
ใจเย็นต้องตี้เออ
ถูกต้องเพื่อนอย่างนี้แหละเราเป็นลิง
เออ
ทองก็ตีได้กีตาร์ก็เล่นได้ เล่นได้หมด
ไม่ธรรมดา พามาเอาของแม่งไม่เอา
เอาตี้เป็นตัวเอ้ยเก่งกว่าตี้ เฮ้ย เคนเจ้าอ่ะ
มาเอา
ลงมาลงมา
แม่งไม่เอา
ฝั่งนู้น
แต่
มีหนักกว่านี้ไหมฮะ
เฮ้ย มาลูก
อย่าลงอย่าลงโหแบบ ไม่เห็นเจ็บเลย
ได้ลูกได้ดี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 
อย่าเท้าดิอย่าเท้า
ไม่เท้าก็ได้ ช่วยหน่อย
ดีมากเก่งมาก เก่งลูกเก่งเก่งเก่งดีมากอดทนสูง สมาธิ
ไม่เจ็บเลย
โอเคลูกเก่งเก่งเก่งนะ ทอมมาลูก มาลูกมา
ก็ไม่เท่าไหร่นี่หว่า
เก่งสู้นะ
ไม่เท่าไหร่โอ๊ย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  โอ๊ยโอ๊ย
เก่งสู้